สวัสดีครับ ขากลับครับผมนี่ครับเดี๋ยวน้องจะไปดอยสุเทพกันต่อ ไป ทางลงโคตรน่ากลัวครับ นี่ครับ ให้เครื่องดับเนี่ย นะ สาวดอยสาวดอย มาละเราซิ่งไปเลย ฮึบ ปรากฏเบรกแตกนะครับผม ฮึบ ฮึบทางออกอยู่ไหนวะ อ๋อห้ามผ่าน มาทางนี้ครับ โหรถแก๊สน่ากลัวมากครับโอ้โห อย่าพลาดนะครับพี่ มันครับมัน นี่ครับเป็น อ๋อไม่ใช่ <laughs> น้องที่มันน้องถ่ายเราครับผม เล่นๆครับ ร้านนี้มันน่ากลัวว่ะ มันจะถล่มมันแล้วน้อง โอ้โหรถเก่งนี่จะขับลงกันไหวไหมเนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยครับ นี่ครับ ใช้เกียร์ต่ำไม่ได้ครับรถออโต้ครับ เบรกปล่อยเบรกปล่อยแล้วกันครับ เอ้ารถดับแล้วเมื่อกี้ ต้องมาวอร์มยางกันใหม่ครับผม โห ปลูกผักกันเยอะเลยครับผม เฮ้ยแซงไปก่อนครับผม เฮ้ยไปละมาหนึ่งคันครับ เราแซงได้แล้ว รอน้องกันครับ อ๋อฟังเพลงเพลินๆครับสุดยอดครับ ฟังเพลงเดปาเปเป้บรรยากาศอากาศเย็นๆครับแดดอ่อนๆอากาศบริสุทธิ์ลมเขาปูลมเขาลำเนาไพร โคตรได้อารมณ์เลยครับ อ้าวนี่ไปไม่ไหวแล้วครับ ปึ๊บ ซ้อมวอร์มยางกัน ยางมันเกาะดีไหมโอเคใช้ได้ครับผม บรรยากาศมันได้จริงๆครับ โอ้สุดยอดครับ น้องยังไม่มาเลยรอน้องแป๊บนึงครับ มีรถตามหลังมาครับเชิญเลยครับผม มาแล้วน้องมาแล้วกัน มากันแล้วครับผมนี่ครับโอ้ใส่ชิคุเท่เลย โอ้ย จะหมอบไหวไหมเนี่ย โอ้โหดีมเรา โอ้โหภูเขา ลงโค้งครับผม โอ้ถึงแล้ว สดชื่นจริงๆครับอากาศ สุดยอด นี่เป็น อำเภอแม่ริมครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ซ้ายมือเป็นม่อนเอียงดาวครับกลางคืนนี้จะอากาศเย็นมากครับแล้วก็จะ มีข้างบนเป็นม่อนตะวันครับผม ที่สูงที่สุดในบรรดาแถวนี้นะครับ เราไปทางไหนวะเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ แล้วก็นู่นเป็นอีกธรรมชาติ นี่ครับ แสงแดด สายลมครับท้องฟ้าโอ้โหอยู่ครบเลยครับ นี่ครับม่อนวิวงาม ไล่หยดเหมย โอ้ยต้นไม้ครับ ซากุระไทยแลนด์ โอ้ที่พักมันสุดยอดเลยครับผม นี่ใส่ขาสั้นมานะครับ พอดีชอบชิวๆครับ บรรยากาศดีมากสตรอเบอรี่ไร่ นี่ครับบรรยากาศ สุดยอดครับ ดูวิวกันข้างล่าง นี่ครับวิวทิวทัศน์กัน มีบ้านตากอากาศอย่างนี้นะครับผม แล้วก็แค่มีบ้านตากอากาศอย่างนี้ก็สบายแล้วครับ ชีวิตตอนแก่นี่ผมอาจจะมาอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ครับ บนดอยนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ กินข้าวโคตรชิลเลยครับผมตรงนี้ ทางลงนี่น่ากลัวครับ เราบิดหมดปอกเลยกันครับผมทางเรา เจอเนินนี้โอ้โหมาเอาอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหมันเลยครับผม ปรากฏว่าเบรกไม่อยู่นะครับผม น่าเล่นโค้งมากครับเดี๋ยว น้องหายไปแล้วครับ มากันแล้ว วันนี้เรา เล่นโค้งกันมันเลย เดี๋ยวรอน้องกัน มากันแล้วโอเคเดี๋ยว เพิ่งแซงครับ รถมองไม่เห็นเดี๋ยวพาน้องไปซวย โหข้างหน้าเป็นโค้งครับ รอรถยนต์ไปกัน อันตรายไหมเนี่ย โอเค เก่งยังเสียวครับ เราก็ เก่งลุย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 โอ้โหโค้งสวยว่ะ รอรถไปกันครับขอเล่นโค้งหน่อย ไปแล้วครับ ระวัง เสียววะ หวาดเสียวมากครับ แต่ตรงนี้เย็นมากเลยครับตรงนี้มีแต่ต้นไม้สูงๆนะแล้วก็มีป่าเขาลำเนาไพร ไปละ มากันยังวะยังไม่มากันเลย เย็นดีว่ะ ระวังรถครับ เดี๋ยวนะรอกันมากันละ ตรงนี้ถนนนี้เล่นโค้งเยอะไม่ได้นะครับ ดูถ้าจะยังไม่ยังลื่นๆอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเหวครับ ชิลมากนะครับ สุดยอดบรรยากาศ บรรยากาศมันใช่เลยครับ ที่รอมานานครับ ชืบฟืบฟืบ โหต้นพญาเสือโคร่งครับตรงนี้ น่าจะใช่นะครับเป็นเหมือนซากุระไทยแลนด์ครับ Made in Thailand โอ้ทางรถเขา3 กิโลครับ เราต้องซัดโค้ง3 กิโล ทางลงเขาก็อันตรายนะครับก็ชะลอชะลอกันนิดนึงครับผม เบรกก็ไม่รู้ดีหรือเปล่า โอ้ยมันเลยครับ ทางคนน่ากลัวเลย น้องมาอย่างโอ้มากันแล้ว ว้าว โคตรอันตรายครับ ไม่ชินทางนี้ต้องระวังนิดนึงครับ โหตรงนี้ระวังนะครับ มากันยังโอเค รถเราไม่ชินนะครับรถเวฟ ไม่รู้จะเป็นยังไง ว้าวมันเลยครับลงเขา จะรอนิดนึงครับ เดี๋ยวรอกัน มากันสองคัน เห็นสบายครับ ชะลอนิดนึงรอข้างหลังก่อน โอ้โหอันนี้โค้งหนึ่งครับ น่าเล่นโค้งมากครับผม ลง speed เลยครับ ข้างหน้าต้องระวังนิดหนึ่ง เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ครับผม มีรถยนต์อยู่นะ บ้านต้นไม้ครับ โอ้โหโค้งโหดมากครับโค้งนี้ กดเบรกเบาๆครับ เป็นโค้งลับครับจะ ได้นิดนึง ฮึบ ทางลงเขานี่อันตรายนะครับเราต้องค่อยๆขับ กินเบรกไหม คันหน้าเบรกไหมกันหมดแล้ว โอ้โหนี่มาไงวะเนี่ย เสียวแทนเลยครับผม มาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ กินเบรกไหมครับ มากันแล้วไวมากข้างหลัง ไม่มี engine brake อะโหล ลงมายัง ใช้เกียร์ L มาเลยนะ ทางมันชัน ค่อยๆขับแล้วกันบอกพ่อ แค่นั้นแหละ จ้ะจ้ะ นินจาตัวนี้ครับ ไม่ซิงกระสีครับมาด้วย เหมือนรถจะติดนะ มีรถสวนครับระวัง โอ้โหแซงทางนี้เลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอครับเสียวแทนเลยครับ โอ้ โหลงแม่งน่ากลัวมากครับผม รีบครับรีบ โอ้โหเฮ้ย แม่งเสียวแทนเลยครับจะแหกโค้งไหมเนี่ย เรามันสองล้อไม่กล้าแซงทางโค้งครับ กลัวตายเหมือนกันครับ ป่าเขาลำนำไพนี่ก็สดชื่นครับ เดี๋ยวหาโอกาสแซงกันครับกลัวน้องเป็นห่วงน้องครับข้างหลังมากันกลัวแซงกันไม่พ้น พ้นไหมวะ ระวังนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอน้องกัน จะมาพ้นไหมเนี่ย เห็นนะโอเค น้องจะแซงกันมาไหวไหม เดี๋ยวเราเล็งมุมกันครับ ตามมากันอยู่ครับโอเค เดี๋ยวเรา ถึงลงมาเร็วก็ติดอยู่ดีนะ แต่หวังว่าดอยสุเทพจะไม่มีรถเยอะนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็แซงกันสบายนะครับตรงนี้เป็นทางลง ม่อนแจ่มนะครับก็ ทางลงดอยครับ รถอาจจะ เยอะ ข้างหน้าก็น่าจะถึงแล้วครับ รอน้องก่อน น้องไม่กล้าแซงสามครับ โอเค เดี๋ยวรอข้างหน้าก็ได้ มีรถสวนครับหลบกัน เชียงใหม่เลี้ยวซ้ายครับ ต้องไปก่อนมืดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราดงดอยลำบากครับใส่หมวกกันน็อก พอดีเอาชิวมืดมาครับ ระหว่างนี้เรารอน้องนะเรา รถก็ติด เราก็ถ่ายรูปกันไปก่อนครับ ใครตั้งเวลาว่าบัตรซบจริงๆเดี๋ยวนะ เขาตั้งเวลาออกกันครับ